อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ ตั้งอยู่ที่ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยครับ วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 ครับ ผมตื่นแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ ก็นี่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางหุบเขา ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าปราสาทเมืองสิงห์ครับ ถ้าปราสาทหินเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่ามันเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทย หรือไม่ก็คือที่ประเทศกัมพูชาครับเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่านี่เป็นปราสาทหินแห่งเดียวในภาคตะวันตก ก็คือจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นปราสาทที่ใหญ่มากทีเดียวครับท่านผู้ชม ที่เมืองสิงห์ริมแม่น้ำแควน้อยจังหวัดกาญจนบุรีนี่นะครับ ปัจจุบันก็มีสถานะเป็นตำบล ซึ่งในอดีตนะเคยเป็นเมืองใหญ่เป็นหัวเมืองทีเดียวครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีกำแพงหินแล้วก็กำแพงเนินดินถึง 7 ชั้น เป็นแนวกั้นน้ำที่จะมาปะทะเมืองสิงห์ครับแนวกำแพงศิลาแลงหรือหินศิลาแลงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวกำแพงใหญ่โตทีเดียวนะครับ มีความสูงถึง 7 เมตรนะครับเนี่ย แล้วนี่ตรงนี้ข้างกำแพงนี่มีบัตรจำหน่ายบัตรเข้าชมครับ ถ้าเป็นคนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปก็ไม่ต้องเสียบัตรเข้าชมครับ นี่ครับกำแพงเมืองสิงห์ซึ่งมีความสูงประมาณ 7 เมตรกำแพงเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง 800 เมตร มีความยาว 850 เมตร มีประตูเข้าออก 4 ด้าน มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ แล้วภายในเมืองนะก็มีสระน้ำ 6 สระครับ บริเวณเมืองสิงห์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม การขุดค้นโครงกระดูกพบว่าเป็นแหล่งเมืองโบราณ ซึ่งโครงกระดูกเนี่ยระบุอายุก็คือประมาณ 2,000 ปีกว่ามาแล้วแสดงว่าบริเวณนี้มีประชาชนอาศัยอยู่ตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วในยุคสำริดยุคก่อนประวัติศาสตร์โน่นนะครับ ท่านผู้ชมถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่เลยทีเดียว จะเดินเข้าไปชมในเมืองสิงห์แล้วครับ ผมมาแต่เช้าก็อายุเกิน 60 ไม่ต้องเสียค่าบัตรเข้าชมนะครับ เดินเข้าไปชมได้เลย จะทราบว่าเมืองสิงห์เนี่ยเป็นเมืองที่สร้างขึ้นทีหลังยุคขอมเรืองอำนาจซึ่งแผ่อิทธิพลมาถึงเมืองแถบนี้นะครับ ซึ่งก็ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กำแพงที่สร้างสูงรายล้อมนี่ก็คือเป็นการป้องกันศัตรูแล้วก็อาจจะป้องกันสัตว์ร้ายในอดีตด้วยนะครับ เดินเข้ามาชมในบริเวณกำแพงเนี่ยก็จะมีโบราณสถานอยู่ 4 อย่างนะครับ ทางกรมศิลปากรก็ได้ให้หมายเลขไว้ว่ามีโบราณสถานหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3แล้วก็หมายเลข4ครับที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างและชัดเจนที่สุดก็คือโบราณสถานหมายเลข1ส่วนหมายเลข2นั้นก็ ล้มระเนระนาดแล้วก็มีการปรับปรุงขึ้นใหม่ก่อนที่ตอนที่พบเนี่ยเขาบอกว่าพบเป็นกองดินครับเมื่อขุดไปแล้วจึงเจอว่ามันเป็นโบราณสถานอันนี้ก็เป็นแนวหินธรรมชาตินะครับซึ่งอยู่ภายในเมืองก็มีการขุดแต่งอย่างสวยงามทีเดียวที่นี่เนี่ยเมื่อมีการปรับแต่งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมก็ปลูกประดับต้นไม้อย่างสวยงามเดินเข้าไปชมปราสาทโบราณสถานนี่ก็คือโบราณสถานหมายเลข1ซึ่งเป็นศาสนสถานนะครับในพุทธมหานิกาย นิกายมหายานหรือยานใหญ่นะครับซึ่งนับถือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรครับ หินที่ใช้ก่อสร้างนะครับเป็นหินศิลาแลงซึ่งมีความแข็งแรงมากครับแต่ว่าก็ แกะสลักเนี่ยก็จะไม่เกิดความละเอียดละออเท่าไหร่นะครับเพราะไม่ได้สร้างจากหินทราย นี่ครับเข้ามาบริเวณนี้ก็คือเป็นกากบาท บริเวณนี้ก็คือเป็นส่วนที่ ในการความเชื่อในสมัยโบราณเขาบอกเนี่ยโลกมนุษย์ก็ติดต่อกับโลกสวรรค์ก็คือเข้าไปในเขตโบราณสถานนั่นก็คือถือว่าเป็นโลกสวรรค์แล้วครับท่านผู้ชมเดินเข้าไปก็จะเห็น มีสระน้ำสมมุติอยู่4สระเมื่อมองไปรายรอบนะครับท่านผู้ชมยามเช้าอย่างนี้ก็จะมองเห็นต้นไม้เนี่ยซึ่งเรียงรายรายล้อม อุทยาน โบราณสถานหมายเลข1เนี่ยคือบอกตรงๆว่าโอ้โหสดชื่นสวยงามมาเดินออกกำลังกายยามเช้าอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ร้อนแดดแล้วก็วิวทิวทัศน์บริเวณ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์เนี่ยสวยงามมากครับ
เช้าวันนี้ก็วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 ปราสาทเมืองสิงห์ครับท่านผู้ชมเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ชิ้นหนึ่งของประเทศพาท่านผู้ชมมาเที่ยวมาชมแล้วผมก็มาเดินออกกำลังกายแต่เช้าแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดให้ชมมีไกด์นำพาตั้งแต่ 8 โมงเช้าครับแต่ว่าผมมาก่อนเวลาก็ขออนุญาตเขาเข้ามาก่อนครับบริเวณนี้ก็เนื่องจากว่าเขาก็ทำไว้เป็น 3-4 มุมเนี่ยเป็นเหมือนสระน้ำจำลอง บริเวณก่อนเข้าปราสาทนะครับโบราณสถาน
ถ้าเราไปเที่ยวปราสาทแห่งอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าบารายอยู่ด้านหน้าแต่ว่าที่ดินบริเวณนี้เนี่ยมันเก็บกักน้ำไม่ได้เขาก็เลยทำสระน้ำสมมุติไว้ว่าอยู่หน้าปราสาทแห่งนี้แหละครับเนี่ยก่อนที่จะพระราชาจะเข้าไปทำพิธีกรรมก็จะมา อาบน้ำตรงนี้แต่ว่ามันคงไม่มีน้ำฮะก็ทำเป็นสระสมมุติไว้นะครับ เมื่อสงน้ำเปลี่ยนเครื่องแล้วก็จะเดินเข้าไปในปราสาทครับโบราณสถานแห่งนี้นะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2478 ต่อมา 2517 นี่นะครับ ก็กรมศิลปากรก็มีการขุดแต่ง แล้วต่อมานะประมาณปีพ.ศ. 2530 ก็ประกาศเป็น อุทยานประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทย โบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งเลยล่ะครับเนี่ยภายในวิหารหรือในปราสาทแห่งนี้ก็คือ รูปแกะสลักพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ครับรูปนี้ก็คือเนี่ยกรหักไปหมดแล้ว นะครับแต่องค์ที่แสดงไว้ในปราสาทเนี่ยนะครับเป็นองค์จำลององค์จริงนั้นถูกเก็บไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพครับ ถือว่าเป็นโบราณวัตถุชิ้นที่งามที่สุดชิ้นหนึ่งของประเทศเลยทีเดียวครับปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยทางด้านทิศตะวันตกนะมีกำแพงกั้นไปตามแนวแม่น้ำแควน้อย จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในบริเวณปราสาทแล้วครับก็ต้องปีนป่ายเข้าไปนะครับอันนี้มีการตกแต่ง บำรุงรักษาใหม่แล้วจุดเด่นเลยนะครับมีพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยอยู่เป็นมุมที่สวยงามมากในยามเช้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะกรหักไปหมดแล้วแต่ว่าเป็นรูปจำลองนะครับรูปนี้ ตอนที่พบเนี่ยเขาบอกว่าพบเป็นท่อนๆหักเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็นำมาต่อกันนะครับ นี่ก็เป็นรูปจำลองทำจากหินทรายคาดว่า นำตรงส่งมาจากโน่นเลยครับประเทศกัมพูชาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เพราะว่าเจอจารึกในปราสาทพระขันที่นั่นระบุว่า มีการจารึกชื่อเมือง 23 เมืองที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงสร้างไว้มีเมืองศรีชัยสิงห์บุรีซึ่งก็สันนิษฐานว่าก็คือเมืองปราสาทเมืองสิงห์หรือเมืองสิงห์นี่แหละครับมีชื่อเมืองระโวทยปุระก็คือเมืองระโวที่ลพบุรีหรือซึ่งมีพระปรางสามยอดเป็นโบราณวัตถุร่วมสมัย แล้วก็ยังมีเมืองเก่าที่สามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเมืองเก่าที่บ้านโป่งแล้วก็ที่เพชรบุรีด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าในอดีตเนี่ยนะครับเมื่อสัก800กว่าปีมาแล้วเนี่ยบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นอิทธิพลของ เขมรโบราณนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นโบราณวัตถุรูปของพระนางปัญญาปรมิตาซึ่งเป็นพระรูปที่สำคัญในพุทธศาสนานิกายมหายานครับ หินสีขาวๆเนี่ยนะครับที่เห็น
เป็นท่อน้ำเมื่อทำพิธีกรรมแล้วก็น้ำก็จะไหลออกมา
อันนี้เป็นท่อน้ำ ก็ น่าจะเป็นท่อน้ำที่หลังจากที่ทำพิธีต่างๆแล้วปล่อยให้น้ำไหลออกไปทางด้านนอกนี่รูปนางปรัชญาปรมิตาครับ
ท่อ PVC นี่ก็มาใส่ใหม่แล้วครับของเดิม ก็เป็นท่อธรรมชาตินะครับชอบดู
พาท่านผู้ชมเดินไปทางด้านหลังของปราสาทละครับก็จะไปดู บริเวณ
อันนี้เป็นรูปปั้นของ
รอบๆปราสาทแห่งนี้นะครับนี่ครับรูปนางปรัชญาปรมิตาเนี่ยก็จะเล็กกว่ารูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งอยู่ตรงด้านหน้านี่นะครับซึ่งจะรูปใหญ่กว่าอันนี้ยืนอยู่บนหินทรายนะครับซึ่งแกะสลักเป็นรูปโยนี
อันนี้เป็นรูปสลักของนางปรัชญาปารมิตา
ถ้าเราดูปราสาทอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็คือโยนีก็จะคู่กับศิวลึง แต่อันนี้ โยนีทำไมมาคู่กับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร แล้วก็พระนางปรัชญาปรมิตา อันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับเนี่ยเป็นหินรูปโยนีนะครับ
ตั้งอยู่บนโยนีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีท่อน้ำ
สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยนะครับ ก็หันมานับถือพุทธศาสนานิกายมหายาน ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็จะ กษัตริย์ขอมโบราณก็จะนับถือศาสนาฮินดูนะครับ อย่างเช่นปราสาทบายนที่เมืองพระนครเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สร้างขึ้นเพื่อศาสนาพุทธนิกายมหายานครับ สิงห์เนี่ยในสมัยรัชกาลที่1ของกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองหน้าด่าน สมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็ลดสถานะเมืองสิงห์ลงมาเป็นแค่ตำบลนะครับ โน่นครับ โบราณสถานหมายเลข2ซึ่งคาดว่าสร้างที่หลังก็เป็นปราสาทเหมือนกันล่ะครับ แต่ว่าก็ล้มระเนระนาดไปแล้ว อันนี้ก็เหลือแต่ฐานล่างนะครับ ก็คาดว่าสร้างขึ้นทีหลัง ทางลงตรงนี้ก็ชันมากเลยครับท่านผู้ชม ครับ เนี่ย ในช่วงหน้าร้อนคงร้อนมาก แต่ช่วงนี้มันเป็นยามเช้าก็เลยไม่ร้อนมากครับ นี่เป็นทางเดินทางด้านทิศตะวันตก ที่ลงไป แม่น้ำแควน้อยครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดู แม่น้ำแควน้อยครับ
ใต้ติดกับแม่น้ำแควน้อย ด้านหลังก็คือเป็นโบราณสถานนะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือ ปราสาทเมืองสิงห์ครับ กำแพงเมือง ก็จะ ตั้งคดเคี้ยว ไปตามลำน้ำครับเนี่ยอย่างตรงนั้นก็ไปหักมุมตรงนี้หักมุมเนี่ย หักมุมไปตามลำน้ำความคดเคี้ยวของแม่น้ำจุดชมวิวแม่น้ำแควน้อยนี่แม่น้ำแควน้อยก็
ครับ
ไหลผ่านมาบริเวณนี้ครับท่านผู้ชม
เสียงไก่ขันได้ยินเสียงนกร้องครับ
บริเวณนี้เนี่ยนะครับจะเห็น ความโค้งของแม่น้ำอย่างชัดเจน นี่ครับ แม่น้ำมาโค้งอยู่ตรงนี้นะครับมาหักศอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่ตั้งของเมืองสิงห์ อยู่ตรงบริเวณนี้ครับ
วิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำแควน้อยงดงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม เดินต่อไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะไปพบกับบริเวณที่พบโครงกระดูกมนุษย์ก่อนยุคประวัติศาสตร์
บริเวณนอกกำแพงปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยนะครับ ริมแม่น้ำแควน้อยเนี่ยก็จะมีหลุม ขุดค้นเจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณ อายุประมาณ 2,000 กว่าปีมาแล้วก็คือก่อนสร้างเมืองสิงห์ครับ ก็เขาก็พบโครงกระดูกที่ขุดค้นเจอประมาณ4โครงนี่ก็คือหลุมฝังศพของมนุษย์โบราณล่ะครับ นี่ ก็เป็นการแสดงว่าบริเวณนี้คือมีมนุษย์อยู่มาเป็น 2,000 กว่าปีมาแล้วนะครับ ที่ข้างโครงกระดูกเนี่ยก็จะมี เครื่องสำริดนะฮะเครื่องปั้นดินเผาสำริดแล้วก็ทิศทางของศีรษะก็ไปคนละทิศคนละทางไม่แน่นอน นะครับ
การประมาณอายุเนี่ยเขาก็ดูจากฟัน ดูจาก ดูเพศหญิงเพศชายก็ดูจากกระดูกเชิงกราน
ก็พบความลึกที่แตกต่าง
ความลึกที่แตกต่างเนี่ยก็คือฝังกันคนละรอบนะครับ ฝังบริเวณเดียวกันแต่ความลึกต่างกัน
อยู่บริเวณริมแม่น้ำแควน้อยตรงมุมหักศอกนี่นะครับ ฐานชิ้นนี้ก็แสดงว่าบริเวณประเทศไทยบริเวณนี้เนี่ยมีมนุษย์อาศัยอยู่มาก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่ง ก็เป็นการหักล้างว่า <laughs> คนไทยอพยพมาจากเทือกเขาอันไต <laughs> นะครับเนี่ยเขาก็ มาพบแหล่งโบราณคดีแห่งนี้นะ
ก่อนประวัติศาสตร์ก็เป็นยุคสำริดนะครับ ก็แสดงว่าบริเวณนี้มันเป็นทำเลที่ดีมาก ซึ่ง มีคนอาศัยอยู่มาตั้งแต่ 2-3 พันปีที่แล้วนู่นนะครับ จากการขุดค้นพบเจอโครงกระดูก เมื่อดูโครงกระดูกเสร็จแล้วก็เดินย้อนกลับมาดูปราสาทอีกรอบครับ ช่วงนี้พระอาทิตย์ขึ้นแสงสวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมเดินดูบริเวณรอบปราสาทหมายเลข1แล้วก็จะเดินอ้อมไปที่บริเวณปราสาทหมายเลข2ซึ่ง ทัศนียภาพเนี่ยบอกตรงเลยท่านผู้ชม มันสวยงามสง่างามมากจากการตกแต่ง นี่เรานึกภาพย้อนไปในอดีตเนี่ยนะครับ วัดแห่งนี้เนี่ยคงเป็นวัดที่สวยงามมากวัดหนึ่ง ซึ่งทึ่งในความสามารถในการก่อสร้างของคนสมัยโบราณที่จับหินมาเรียงกันไว้ สร้างเป็นปราสาทหรือสร้างเป็นวัดแห่งนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นศาสนสถาน ซึ่งเป็นที่ประกอบกิจทางศาสนาพุทธศาสนานิกายมหายานนั่นเองครับ ก็ขอคารวะสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นวัดโบราณนั่นเองครับท่านผู้ชมนี่เดินมา บริเวณนี้ก็รายรอบปราสาทเดินไปเรื่อยๆครับ ชมทัศนียภาพออกกำลังกายพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าแห่งนี้นำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ก็เดินทอดน่องไปเรื่อยๆให้เหงื่อแตกนี่ครับ มาบริเวณ เขาเรียกปราสาทหลังใหม่ ปราสาทแห่งนี้เนี่ยโบราณสถานหมายเลข2ซึ่ง แต่เดิมก่อนที่จะค้นพบเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกองดินนะมีดินถมไว้หมดเลยนะแต่ถ้านึกภาพไปแล้วมีการรื้อค้นแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะก่อกลับมาเป็นรูปปราสาทใหม่ได้นะครับเพราะว่าการก่อสร้างสมัยโบราณก็ไม่ได้มีแกนมีคานอะไรก็คือส่วนใหญ่ก็คือเอาหินเนี่ยมาเรียงกันขึ้นไปเป็นปราสาทครับท่านผู้ชม นี่เขามาตกแต่งได้ขนาดนี้ฮะเพราะฉะนั้นก็ มองแล้วกันว่าเขาสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้หรือโบสถ์แห่งนี้เนี่ยปราสาทหินแห่งนี้เนี่ยนะครับสร้างขึ้นทีหลังครับก็มองเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีโครงสร้างอันหนึ่งที่ผสมด้วยก็คือโครงสร้างไม้ นี่ครับ เดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นฐาน นะฐานของปราสาท เพราะฉะนั้นหินส่วนใหญ่เนี่ยที่ก่อขึ้นไปเป็นปราสาทเนี่ยมันก็ผุพังแล้ว เขาไปเก็บไว้นี่ก็ยังแปลกใจนะฮะก็ยังมาพบโยนีอยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกไอ้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกของปราสาทเนี่ยฮะถ้ามองจากเงาก็จะรู้นะครับเนี่ยคือผมยืนทิศตะวันออกแล้วก็ทางไปด้านโน้นก็คือทิศตะวันตกแล้วครับ ปราสาทก็หันหน้าไปทางเดียวกันแต่ว่าอยู่เหลื่อมมุมกันเนี่ยฮะหินโยนีครับ หินรูปโยนีครับ สองจุดก็คือโบราณสถานหมายเลข3กับหมายเลข4ผมไม่ได้พาไปดูหรอกครับว่าเนื่องจากตอนนี้นะเป็นยามเช้า ไกด์ก็ยังไม่ได้ตื่นขึ้นมานะครับยังไม่ใช่เวลาทำการผมขออนุญาตเข้ามาเดินก่อนก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนล่ะครับแต่ว่าเดินชมแค่2ปราสาทเนี่ยเราก็เหนื่อยล้าแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าออกกำลังกายยามเช้าขนาดนี้พอนะครับก็พาท่านผู้ชมมาดูด้วยมาศึกษาประวัติศาสตร์เอาตื้นๆนะครับไม่ได้ลึกๆนะฮะถ้าลึกๆแล้วคงจะต้องไปฟังนักวิชาการเขาบรรยายล่ะครับ บริเวณใกล้ๆกันกับปราสาทแห่งนี้ก็จะมีปราสาทหินอีกปราสาทหนึ่งที่หน้าถ้ำวัดพุว่าครับอยู่เขตอำเภอเมืองก็จะไปชมปราสาทแห่งนั้นนะครับก็ขับรถผ่านเจ้าถิ่นเจ้าถนนเดินทางไปเนี่ยครับก็หยุดทักทายเจ้าถิ่นเขาซะหน่อยครับท่านผู้ชม
สวัสดี อ๋อเอาไปเลี้ยงที่ไหนเนี่ย
ไปข้างล่างเนี่ยครับ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชม เมื่อดูคลิปมาจนจบนี่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับแล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมจะพาไปเที่ยววัดถ้ำพุว่าซึ่งเป็นศิลปะ สมัยใหม่ก็คือเอาของประยุกต์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม 2566 ผมยืนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ บริเวณนี้อยู่หน้าปราสาทเมืองสิงห์ครับ ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 18 เดือนพฤษภาคม 2566 ผมยืนอยู่ที่ปราสาท
สุด
จังหวัดกาญจนบุรี
ที่รัก
เพิ่งมาตั้งแต่เนี่ย6 โมงเช้า
ฉันชื่นใจนักได้เอ่ยคำนี้
กำลังจะเดินทาง กลับบ้านกาญจนบุรีครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศยามเช้าที่นี่นะครับ
เป็นทั้งความสุขชื่นใจใยด
สวยงามมากครับ
ี
เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปดู
เชื่อมชีวิตสองเราเข้าสนิทกัน
ปราสาทเมืองสิงห์ครับ
ฉันอยู่ในอ้อมกอดเธอ สุขเสมอดังล่องลอยอยู่บนสวรรค์ ไม่อิจฉาและริษยาใครๆทั้งนั้น เพราะความรักมัน ใจจึงบริสุทธิ์โอ้สุดที่รักเอ่ย